สวัสดีครับทุกคนและสำหรับ Creature Show ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาทำการรีวิวตัวละครแต่งสีกันอีกแล้วนะครับซึ่งก็ใช่แล้วครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำการรีวิวตัวละคร Geotharoc เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าในครั้งนี้จะแต่งสีเป็นเจ้า Space Godzilla นั่นเองโอ้โห ต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าโคตรเหมือนเลยนะครับผมนะแล้วก็คนแต่งสีนี่ผมบอกเลยนะครับว่าไอเดียนี่คือดีมากๆเลยนะครับผมในการแต่งสีแบบนี้ออกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าที่ผมทำคลิปวิดีโอแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นแนวทางกับทุกคนนะครับผมในการที่แบบลองไปทำสีตามหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะเป็นแนวทางอะนะก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมว่าจะแต่งแบบไหนให้มันเหมือนแบบเป็นของตัวเองก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแบบเอออยากจะมีแบบแนวทางทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อตซิลล่าด้วยนั่นเองนะครับทุกคนนะก็อ่ะในการแต่งสีครั้งนี้นะครับทุกคน Geotharoc สี Space Godzilla ก็แต่งโดยน้องอาร์ตี้นั่นเองนะครับผมสีนี้นะโอ้โหก็จะมีลักษณะร่างกายหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมก็ต้องบอกงี้ด้วยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน้องอาร์ตี้เขาทำเป็นตัวผู้ด้วยนะครับผมจะมีเขาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แต่งสีเป็น Space Godzilla นะครับทุกคนโอ้โห สวยจัดเลยนะครับโดยที่ว่าตัวละครเนี่ยก็จะมีพื้นฐานนะครับผมเป็นสีแบบดำๆอย่างนี้นะครับม่วงๆนะทุกคนสังเกตดีๆนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของมันเลยนะครับก็คือตรงหน้าอกเห็นไหมจะเป็นเหมือนสีแดงๆประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าตาอย่างนี้จะเป็นสีดำนะครับผมพร้อมกับเขาสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็คือมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนกับเจ้า Space Godzilla มากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของครีบหลังหรือว่าแผงหลังตรงนี้เองโดยที่ว่า Space Godzilla นะครับทุกคนจะมีเป็นครีบหลังหรือว่าแผงหลังตรงนี้เนี่ยเป็นคริสตัลนะครับผมสีใสๆขาวๆเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะคือเหมือนมากนะครับอารมณ์เหมือนกับตอนมันกำลังเป็นร่างบินอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนกับกองคริสตัลบนหลังแบบนี้นะครับทุกคนนะโอ้โหสวยจัดเลยนะครับทุกคนแล้วก็ตรงน้ำตกตรงนี้จะเป็นสีดำนั่นเองนะแล้วก็เล็บเท้าครับผมเป็นสีขาวแบบนี้อ่าแล้วก็ตรงแขนตรงนี้นะครับผมจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยแล้วก็ตรงหางนะครับนู่นโอ้โหมีการเล่นสีเหลืองแบบนี้ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะก็ถือว่าสวยนะแต่งสีไม่ได้สวยมากนะครับแล้วก็ไอเดียดีมากๆเลยนะครับผมนะถามว่าผมแต่งได้ถึงขนาดนี้ไหมก็อาจจะยากนิดนึงนะครับผมแต่ก็น่าจะพอได้แหละแต่ก็คือน้องเขาแต่งสวยจริงนะครับทุกคนนะไว้เผื่อเป็นแบบแนวทางกับทุกคนในการแต่งสีนั่นเองอ่าประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวลองไปเดินดูบ้างดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนี่ครับทุกคนเวลาเดินนะครับผมก็จะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมและผมก็ต้องบอกงี้เลยนะครับว่าเนี่ยแบบเวลาไปเดินในเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีคนทักอย่างแน่นอนเลยนะครับผมถ้าแต่งสีแบบนี้นะก็รวมเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยนะครับผมที่เป็นเจ้าก็อตซิลล่าอัลติมานั่นเองนี่โหเป็นไงแสงแดดแบบนี้ครับทุกคนสวยงามกดแซบหน่อยสิเป็นไงโอ้โหดูงอ เท่มากๆเลยนะครับผมนะขู่คำรามแบบนี้เลยนี่โอ้โหทุกคนนี่คือสีแบบเข้ามากเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศในเกมก็เป็นใจด้วยนะครับแล้วก็กด X อ่าประมาณนี้นะครับผมนั่งนอนอ่าประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะลองแต่งสีดูนะครับผมก็ลองดูได้เลยนะครับผมนะทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะฝากไว้เท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมสำหรับช่วง Creature Show นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ